สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Variety ครับพบกับผมองอาจธรรมนิธาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ช่องนี้ช่องเดียวเช่นเคยนะครับ ผมยังคงสัญจรอยู่ในทวีปยุโรปนะครับเพื่อติดตามเรื่องราวของยอดนักสร้างบารมี หมู่คณะศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรป และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนที่มีความสวยงาม และเป็นดินแดนที่เหมาะสมสำหรับการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง เพราะว่าเต็มไปด้วยทิวเขาที่งดงาม แล้วก็ธรรมชาติที่ร่มรื่นร่มเย็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ดังนั้นเพื่อให้เก็บเกี่ยวอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย กับธรรมชาติที่แสนงดงามของสวิตเซอร์แลนด์ผมจะพาทุกท่านขึ้นสู่ที่สูงนะครับด้วยยานพาหนะพิเศษณจุดตรงนี้ นั่นก็คือกระเช้าซึ่งอยู่ใจกลางเมืองลูเซิร์นอันมีชื่อเสียงเลยนะครับและตอนนี้ผมพาทุกท่านมาขึ้นกระเช้าที่สถานีคลายตรงนี้นะครับ เราจะมุ่งตรงไปนู่นเลยครับ ยอดเขาพิลาทุสตรงนู้นนะครับ ทราบมาว่าความสูงตรงนั้นจะอยู่ประมาณ 2,100 กิโลเมตรนะครับ รับรองว่าท่านจะอิ่มเอมกับบรรยากาศธรรมชาติงดงามแน่นอน เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้ากันก่อนครับ คุณผู้ชมครับได้ ticket มาแล้วนะครับ นี่คือ ticket ของเราที่จะขึ้นจากสถานีคายส์นะครับไปที่พิลาทุสนะครับ ความสูงของยอดเขาพิลาทุสนั้นอยู่ที่ 2,132 กิโลเมตรนะครับ นี่โหแค่เห็นตั๋วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วนะครับ นี่คือเส้นทางนะครับ ก็จะขึ้นกระเช้าไป นี่ครับไปถึงพิลาทุส นี่คือจุดที่เราจะไปถึงกัน อย่างนั้นก็เตรียมเดินทางนะครับ นี่ผมกระเป๋าตุงเลยผมเตรียม ผมก็มาต่างประเทศก็ต้องมีเตรียมของก็คือนี่ครับไม่ลืมครับพาสปอร์ตนะฮะเดี๋ยวเกิดตำรวจตรวจเดี๋ยวไม่ได้กลับเมืองไทยนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ครับ <laughs> ของอิ่มท้อง ลองทายซิว่าผมมีอะไรบ้าง นี่ผมมี chicken wing นะครับ น่าทานมากนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยอร่อยลองดูนะครับเนี่ย นี่อาหารผม คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางขึ้นที่สูงด้วยยานพาหนะนี้กระเช้านะครับนี่เรากำลังมองไปด้านล่างก็จะเห็นเมืองลูเซิร์นที่สวยงามมากนู่นทะเลสาบลูเซิร์นนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัดกับสีเขียวของธรรมชาติ แล้วก็ภูเขาที่สูงใหญ่ โอ้สวิตเซอร์แลนด์นี่ช่างเป็นดินแดนที่สวยงามจริงๆเลยนะครับถ้ามองขึ้นไปตรงนู้นนี่ครับเรากำลังจะขึ้นสู่ยอดเขาปิลาทุสนะครับด้วยความสูง 2,000 กว่าเมตรหรือว่า 2 กิโลเมตรกว่าๆนะครับก็เดินทางขึ้นที่สูงก็เหมือนยกใจเราให้สูงขึ้นแล้วจะได้ไปขยายใจกว้างขวางนะครับที่ยอดเขาพิลาทุสกันครับ คุณผู้ชมครับตั๋วที่ผมซื้อขึ้นกระเช้ามาเป็นตั๋ววันนะครับก็คือขึ้นได้ลงได้ทั้งวันนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ36ครับ คุณผู้ชมครับระหว่างทางการขึ้นรถกระเช้าก็จะมีสถานีให้แวะนะครับอย่างเช่นสถานีนี้นะครับแวะมาแล้วก็จะมาเจอร้านอาหารแล้วก็จะมีด่านผจญภัยนะครับที่น่าสนใจมากเลยมีทั้งนั้นนะครับกำลังไต่ ท่อนไม้นะครับแล้วก็เชื่อมมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีต่อเนื่องไปเป็นด่านๆอย่างนั้นนะครับโอ้น่าสนใจมากนึกถึงตอนสมัยเด็กๆนะครับเข้าค่ายลูกเสืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็จะมีน้องๆนะครับมากันเป็นทีมเป็นกลุ่ม มาเที่ยวธรรมชาติมาผจญภัยท่ามกลางป่าเขานี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับไปที่ยอดเขาพิลาทุสตรงนู้นนะครับความสูงจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าเมตรครับ คุณผู้ชมครับที่ยอดเขาพิลาทุสแห่งนี้นะครับจะมีช่องทางเดินนะครับเจาะทะลุเป็นเหมือนถ้ำเลยนะครับให้เราสามารถที่จะเดินรอบๆเพื่อชมทิวทัศน์แบบ360องศาเลยครับ และนี่คือบรรยากาศของยอดเขาพิลาทุสเมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คุณผู้ชมครับมองไปด้านขวาพบกับยอดเขาที่แสดงถึงความมั่นคง มองไปรอบทิศทางพบกับสีเขียวขจี ทำให้เราพาสบายใจนะครับมาถึงจุดนี้เรามาจุดความสว่างไสวให้เกิดขึ้นในยอดเขาที่มีความสูงถึง 2,000 กว่าเมตรกันด้วยการหลับตาแล้วก็น้อมใจมาไว้ที่ศูนย์กลางกายพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ชมครับมาถึงยอดเขาพิลาทุสแห่งนี้ต้องให้ครบ 3 จุดชมวิวนะครับเรียกว่าครบพระรัตนตรัยก็ว่าได้อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่จุดแรกนะครับจุดที่ 2 คือตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวจะไปตรงนู้นอีกจุดหนึ่งแล้วก็จุดที่ 3 ที่สูงที่สุดก็คือตรงนี้นะครับสวยมาก แล้วในขณะเดียวกันเราก็จะเดินทางด้วย รถรางนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับสถานีอยู่นั่นรถรางลงไปได้ชื่อว่าเป็นรถรางที่ ไต่ขึ้นหรือว่าลงด้วยทางชันที่สุดในโลกนะครับในขณะเดียวกันมาท่านมองไปตรงนู้นลองมองผมก็สังเกตดูว่าคืออะไรนะครับเหมือนเป็นการตกแต่งพื้นที่เป็นแบบหยัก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  ถ้ามองไปใกล้ๆจริงๆนะครับ นั่นคือทางเดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทางเดินตรงก็คงกลิ้งมาเลยนะครับ <laughs> อันนี้ต้องสลับฟันปลาให้ สามารถเดินชมทิวทัศน์ได้ครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านขึ้นมาถึงยอดเขาพิลาตุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยมากเลยครับมองไปมีแต่ภูเขามีแต่ต้นไม้เหมือนกับผมเนี่ยนั่งอยู่กับระดับเมฆเลยนะครับเหมือนตัวลอยได้เลยวันนี้นี่คือแผนที่การเดินทางนะครับเราเดินทางมาจากสถานีคลายส์นะครับแล้วเราก็ขึ้นมาจนกระทั่งถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูตาม Adventure Guide นี่ครับภาพที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราก็คือนี่ครับอาคารหลังนู้น จุดชมวิวนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ระดับสูงที่สุดเป็นจุดชมวิวนะครับการเดินทางเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้กระเช้าเล็กก่อนในเบื้องต้นนะครับแล้วก็มาต่อกระเช้าใหญ่โอ้ไปได้เป็นหลายสิบคนนะครับเห็นทราบข่าวว่าเพิ่งจะมีการปรับปรุงเสร็จสิ้นมาไม่นานนี้เองคำพูดคงบรรยายไม่ได้นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศไปพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับจากยอดเขาพิลาทุสซึ่งอยู่ที่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงยอดเขาแห่งความสงบแล้วซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ณเมืองเบิร์นนะครับซึ่งณจุดตรงนี้เองจะได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ณเมืองเบิร์นแห่งนี้จะได้ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนั่นคือพระอาจารย์พระครูภาวนาวิริยกิจนะครับซึ่งตอนนี้พระอาจารย์ท่านเมตตามารอคอยต้อนรับผมและคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ณตรงนี้แล้วเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับโอ้มาครั้งใดก็รู้สึกความประทับใจหรือความสวยงามนี่จะยิ่งทับทวีนะครับพระอาจารย์
นั่นนะเพราะว่ามีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมที่ ยังใจของ ชาวสวิตให้สว่างไสว
สาธุครับสมกับชื่อขุนเขาแห่งความสงบจริงๆเลยนะครับ
เจริญพร
ขึ้นมาแล้วเหมือนยกใจของเราให้สูงขึ้นแล้วก็โอ้ร่มเย็นด้วยธรรมชาติสงบด้วยแสงแห่งธรรมเพราะว่านี่คือที่ตั้งของวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นะครับพระอาจารย์ครับมาลานบุญตรงนี้แม้วันนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆแต่ผมยังพอจะย้อนนึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ได้เพราะได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรในงานด้วยก็คือพิธีเปิดวัดใช่ไหมครับ
วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ งานเปิดวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์เมื่อ2 ปีที่แล้ว
โอ้ไวจังเลยนะครับพระอาจารย์ครับ
เร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อย้อนไป2
โอ้
ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพของผู้คนในชุดสีขาวเต็มท้อง
ครับ
ทุ่งเขาแห่งนี้เลย
ตอนนั้นเรามีการตั้ง
ตั้งเต็นท์ขนาด
เต็นท์ยักษ์ขนาดใหญ่
50 คูณ 16 เมตร
โอ้เต็มพื้นที่นี้เลยนะ
เต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยฮะ
โอ้ผมมองไปผมก็ยังนึกถึงเหตุการณ์ได้เลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมดิลกกรรมการและกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครท่านเดินมาทางนี้ใช่ไหมครับพระอาจารย์
มหาเถรสมาคม ใช่ก็จะมีพรมแดงปูจนกระทั่งเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี
โอ้โห วันนั้นนี่คลื่นมหาชนนี่ เรียกว่าจากเป็นยอดเขาสีเขียววันนั้นเป็นสีขาวเลยนะครับ
เป็นสีขาวฮะสีขาวเต็มไปหมดเลยตะการตา
โอ้ จอดรถกันตรงนู้นใช่ไหมพระอาจารย์ครับ
ฮะ ตรงพื้นที่ของชาวนาผู้ใจบุญ
พระอาจารย์ย้อนนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นแล้วอะไรที่ยังคงปลื้มแบบล้นพ้นทวีแบบไม่มีวันจะลืมได้เลยครับพระอาจารย์ครับ
ก็คือพูดง่ายว่าภาพของคณะสงฆ์และสาธุชนของกัลยาณมิตรศูนย์สาขาในทวีปยุโรปเนี่ยมารวมกันทั้งหมด
ครับ
จนกระทั่งมันเกิดความรู้สึกว่าเป็นการฉลองชัยชนะของพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่มาประดิษฐานหรือตั้งอยู่ที่ขุนเขาแห่งนี้
โอ้หลวงพี่ครับมุมนี้ก็สวยมากเลยนะครับ
ใช่ มุมนี้เป็นมุมทางเข้าด้านหน้าของวัด
ว้าว
เวลาญาติโยมสาธุชนมาก็ จะเข้าด้านนี้เลย
โอ้ดอกไม้ก็สวยนะครับ
ใช่ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน
โอ้นี่เจอป้ายประวัติศาสตร์แล้วนะครับ พระอาจารย์นึกถึงป้ายนี้คราใดนึกถึงเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
ก็นึกคือเหตุการณ์ครั้งที่การเปิดวัดแล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมดิลก ได้ปิดแผ่นทองที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้มอบเป็นประธานในการปิดครั้งที่แล้ว
โอ้ สาธุ
แล้วก็มีคณะสงฆ์สาธุชนเต็มพื้นที่เลยร่วมสวดชยันโตแล้วก็เปล่งสาธุการกันดังสนั่นลั่นทุ่งไปเลย
ท่านใดมีส่วนร่วมในการซื้อที่ดินในการซื้ออาคารหรือในการมาร่วมงานคงจะปลื้มหรือไม่ลงแน่นอนนะครับ
โอ้โหปลื้มมากปลื้มจริงๆ
แต่ท่านใดไม่ได้มาก็นำบุญมาฝากทุกท่านอีกครั้งนะครับสาธุครับ พระอาจารย์ครับถ้าเรามองทัศนียภาพแล้วจุดที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ที่ระดับความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ความสูง 960 เมตรจากระดับน้ำทะเล
โอ้ เกือบ1 กิโลนะ
เกือบ 1 กิโลเกือบ1 กิโลกับ 1,000 เมตร
โอ้แ
แล้วก็เป็นอากาศที่กำลังดีเลยอากาศกำลังเย็นสวยงาม
ล้วอาคารดูสมบูรณ์แบบมากอันนี้อดีตเป็นอะไรอย่างไรครับ
อดีตเคยเป็นโรงแรมเก่าเมื่อ100 ปีที่แล้วปีนี้ก็ครบ103
อ๋อ
ปีของโรงแรมเก่า
โอ้
แล้วก็พอสร้างมาได้ประมาณ10 กว่าปีก็เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1จนกระทั่งเศรษฐกิจเนี่ยก็ตกต่ำ
ครับ อื
หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งราชการเมืองเบิร์นก็เข้ามาซื้อ
ม ครับ
ทำเป็นที่พักร้อนของเยาวชน
อ๋อเป็นแคมปิ้งอะไรประมาณนั้น
ถึง 70-80 ปีเลยเด็กๆมาใช้งานตลอดต่อเนื่องจนระยะหลังเนี่ย พูดง่ายว่าเด็กๆให้ความสนใจทางด้านอื่นมากกว่าการมาพักปิ้ง้
โอ
พักค้างที่นี่
ถึงว่าทำไมด้านในมีทั้งที่พักโรงครัว
อาหารของครัวใหญ่เหมือนโรงแรม
ห้องน้ำที่สามารถรองรับผู้คนได้จำนวนมากนะครับ
ได้ จำนวนมากแล้วก็มีเตียงมีทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกครบครันสำหรับผู้มาพักแรม
โอ
โดยเฉพาะเหมาะสำหรับกัลยาณมิตรของเราซึ่งการได้มาของอาคารหลังนี้ก็น่าอัศจรรย์
้ ครับ
คือได้รับความร่วมมือก็คือหนึ่งก็คือจากคุณลุงสมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ติดต่อประสานงานกับ
ครับ
คนขาย
ครับ
และคนขายก็เป็นผู้ที่มีใจบุญด้วยทำเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเขาก็คือพูดง่ายว่าตั้งใจขายให้เราโดยเฉพาะเลย
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือคณะสงฆ์ของยุโรปภาคพื้นทั้งหมดที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมปัจจัยกัน <laughs> มาซื้อหลังนี้จนกระทั่งเป็นความสำเร็จที่บังเกิดขึ้นเป็นอย่างอัศจรรย์
สา ธุครับที่ยุโรปนี่ทราบว่าศูนย์สาขาทุกแห่งในปัจจุบันมี 24 แห่งเนี่ยก็จะ
อายุแสง
เขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆทุกๆอย่างใช่ไหมครับ
ทุกๆอย่างทุกกิจกรรมทุกอย่างเลยเรารวมกันเป็นกลุ่ม สร้างความสมานสามัคคีแล้วก็ทำงานกันไปเป็นทีม
เป็นทีมแล้วก็ที่สำคัญทุน
ตามหลัก ใช่ทุนด้วยร่วมกัน
ก็มีการมาบริหารจัดการร่วมกัน
โอ้โห
ดังนั้นท่านใดที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกโดยเฉพาะทางยุโรปนี่ร่วมบุญที่ไหนก็ตามแต่ปัจจัยนี่เป็นส่วนรวม
ใช่เป็นส่วนรวม ทั่วถึงกันหมดเลย
โอ้ดีจังเลยครับ
น่าอัศจรรย์
โอ้นี่นะครับมุมมองหน้าวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์แบบพาโนรามา
ใช่เราจะเห็นเทือกเขาแอลป์ที่นอนตัวทอดยาวให้เราได้ทอดทัศนา
โอ้ นี่ขนาดนอนอยู่นะฮะ
จะนอนอยู่
ถ้าตื่นจะขนาดไหนเนี่ยครับอาจารย์
<laughs> ตื่นก็จะสว่างสวายสดใสกันไปหมดเลย
คุณผู้ชมครับมองไปเบื้องหน้าก็พบแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์และธรรมชาตินะครับพอย้อนกลับมาด้านหลังก็พบแสงสว่างแห่งธรรม
ใช่ก็คืออาคารวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์
มาปักหลักมั่นคงที่นี่ โอ้
ซึ่งตรงนั้นเราจะเห็นป้ายถ้าจำคุณอาจำได้ก็เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมดิลกได้เป็นประธานในการเปิดป้ายพร้อมด้วยราชการบ้านเมืองที่นี่ก็คือในอำเภอ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ คณะทูตท่านทูตจากราชการเมืองเบิร์น
ครับ
คือพูดง่ายว่าสมานฉันท์กันทั้งฝ่ายสงฆ์และก็ฝ่ายบ้านเมือง
บ้านเมืองก็มีทั้งของทาง
ทาง
สวิตแล้วก็ทางประเทศไทยด้วยอ๋อ
สวิตเองแล้วก็ทางเมืองไทย แล้วคณะสงฆ์เราแล้วก็สาธุชนรายล้อมทั่วไปหมดเลย
สาธุครับโอ้พระอาจารย์ครับต้องบอกว่า2ปีรวดเร็วแต่ว่าสิ่งที่ เรียกว่าแข่งขันกับเวลาและภารกิจก็คือการพัฒนาวัด
ใช่ ถูกต้อง
พระอาจารย์ได้ใช้หลักหรือว่าได้พัฒนาสถานที่ตรงนี้ในการรองรับผู้ประพฤติธรรมอย่างไรบ้างครับ
ก็คือในตอนแรกที่เรา เริ่มที่จะเปิดวัดนั้นเราก็ได้พัฒนาพื้นฐานก่อนคือในเรื่องของห้องน้ำแล้วก็สภาพภายในโดยรวม ก็คือมีการทาสีตกแต่งอะไรพื้นฐานเป็นธรรมดาแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาในส่วนที่เป็นรายละเอียด
ครับ ครับ
ในแต่ละห้องที่สำคัญ ซึ่งก็เราได้พัฒนา4ห้องที่สำคัญซึ่งเป็นการ บูชาธรรมของมหาปูชนียาจารย์
ครับ
คือมีพระพุทธเจ้าด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณธรรมะ
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวแล้วก็ คุณยายอาจารย์มหาธนาบาสิกาอาจารย์ของนกยูงของเรา
สา ธุดังนั้นผู้มีบุญแม้จะมาอยู่ที่สวิสแต่ว่าก็ได้ใกล้ชิด
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์นะครับ
ทั้งหมดเลยทุกท่านเลยตั้งแต่สูงสุด จนกระทั่งถึงคุณยายของเรา
ภายในอาคารหลังนี้ที่พระอาจารย์ได้เมตตาเกริ่นเมื่อสักครู่ว่ารองรับจำนวนของผู้ปฏิบัติธรรมได้จำนวนมากนี่รวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
คือถ้าแบบสบายๆเลยเนี่ยก็ประมาณ60คนที่สามารถที่จะนอนห้องละ2คน3คนอะไรที่แบบดูสบายๆหน่อย
โอ้ หมายความว่าเบ็ดเสร็จอยู่ณจุดตรงนี้ได้เลยทั้งพักค้างปฏิบัติธรรมทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ก็ ถ้าค้าง ได้เลย ได้เลยได้เลย60คนนี่กำ
โอ้
ลังสวยเลยกำลังพอเหมาะพอเจาะแต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะ
ครับ
แน่นไปนิดนึงแต่ก็ยังพอได้อยู่
ครับอาคารด้านในประกอบไปด้วย การจัดพื้นที่ใช้สอยหลักๆอย่างไรบ้างครับ
อย่างนี้นะฮะก็คือมีทั้งหมด5ชั้นคือชั้นที่1เนี่ยก็เป็นห้องรับประทานอาหารก็คือมี ห้องครัวใหญ่ แล้วก็ทานอาหารจุคนได้60ท่าน
ครับ
อย่างที่บอกก็คือพอดีพอดี แล้วก็เป็นห้องเครื่องอะไรต่างๆคือห้องซักผ้าห้องอะไรต่างๆก็คืออยู่ชั้น1ส่วนชั้นที่2เนี่ยก็เป็นห้องเหมือนห้องปฏิบัติการก็มีห้องปฏิบัติธรรมที่สามารถจุคนได้ เต็มที่ก็80คน
ครับ
แล้วก็มีห้องปฏิบัติธรรมเล็กคือห้องพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็มีออฟฟิศทำงานของพระและเจ้าหน้าที่
ครับ
แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับสาธุชนเวลาจะปฏิบัติธรรมแล้วจะเข้าห้องน้ำก็สามารถเข้าได้ด้วย
ครับผมแล้วถ้าขึ้นไปชั้นที่
ชั้นที่3ก็จะเป็นห้องพักของสาธุชนที่เป็นสาธุชนหญิงหรือว่า
สาม ครับ
อุบาสิกาทั้งหมด
ครับผม
มีทั้งหมด9 ห้องด้วยคนจุได้ประมาณ 40-50 ท่าน
มีห้องน้ำเลยเรียบร้อยเลยป่ะครับ
เรียบร้อยในตัวทุกอย่างห้องน้ำห้องอาบน้ำครบถ้วน
โอ้ อันนี้คือชั้นที่
ชั้นที่4ชั้นที่ 5ก็เป็นห้องพัก
สาม ชั้น
ของคณะสงฆ์ของพระภิกษุสงฆ์ประจำ
ครับ
และก็แขกที่มาเยือนด้วย
โอ
ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นของอุบาสกทั้งหมด
้ สาธุ
ส่วนชั้นสุดท้ายเลยก็เป็นของ VIP เป็นถึงว่าแขกผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่ที่มาพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่างๆที่ท่านแวะเวียนมาเยี่ยมมาพักอะไรต่างๆแล้วก็จะมีพร้อมต้อนรับบริการท่านมีห้องน้ำมีอะไรต่างๆในตัว
ครับ ครับ สาธุครับ พระอาจารย์ครับทำไมจุดตรงนี้ช่างสงบเหลือเกินครับเป็นดินแดนที่เขาประกอบอาชีพอะไรกันครับ
ชาวส่วนใหญ่ชาวเขาเป็นชาวไร่หรือชาวนาดีกว่านะก็คือทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมทั้งหมด
อ๋อ
คืออย่างที่เราเห็นด้านทางด้านขวานี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับทำ ข้าวสาลี
อ๋อนี่ข้าวสาลีเหรอครับ
สำหรับทำขนมปังใช่ก็ขึ้นเป็นทิวแถวสวยงาม
โอ
ส่วนด้านขวาเรานี่ก็เป็น
้
มันฝรั่ง
อ๋อ
ที่ ใช้สำหรับทำอาหารและรับประทานอาหารเหมือนกัน
นี่เขาบ่มเพาะ ผลผลิตอยู่ใต้ดินนะครับ
ใช่ใต้ดินแล้วก็ถ้าเรามองทัศนาไปรอบๆก็จะมีหมู่บ้าน บริวารของเรา <laughs> ของเราก็คือเป็นบ้านสาธุชนของคนที่นี่คนท้องถิ่น
ครับ โอ
ก็เพื่อนบ้านเรานั่นเอง
้ การตอบรับของ
ต้องบอกว่าการตอบรับดีมากอบอุ่นมากแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยสำหรับกับพวกเราเพราะว่า
เพื่อนบ้าน
มี เพื่อนบ้านท่านหนึ่งก็เคยก็มาบอกเราว่าตั้งแต่เธอมาอยู่เนี่ยมันสงบมากเลยนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะมีสำหรับเช่าให้ทำเป็นที่ เล่นดนตรีอะไรต่างๆแล้วเสียงมันก็จะดังไงฮะพอเรามาอยู่เนี่ยเขาบอกอุ๊ยสงบคือยอมรับเลยว่าสงบมากเพราะเราอยู่แบบสงบปฏิบัติธรรมของเราไปแม้เราคนเยอะแต่ว่าเราก็สงบข้างใน
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ ครับโอ้ดีจังเลยครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านของเราอีกท่านหนึ่งก็มานั่งสมาธิกับประจำ
อ๋อตรงไหนมาจากตรงไหนครับ
ชื่อว่าคุณปีเตอร์หลังนู้นฮะ
อ๋อใกล้ๆนี้นะครับ
ใกล้เลยแล้วคือเป็นความพิเศษของเขาคือเขาก็พูดง่ายว่าคือขาเขาไม่สมบูรณ์น่ะแต่เขาก็มีความเพียรไม่ว่าฝนตกแดดออก หรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการปฏิบัติธรรมเขาคือจะมานั่งสมาธิกับหลวงพี่เป็นประจำสม่ำเสมอ
สา
สัปดาห์ละครั้ง2 ครั้ง3ครั้งแล้วแต่เขาสะดวก
ธุ ครับนอกจากนี้มีการจัดคลาสรองรับชาวท้องถิ่นที่มาจากไม่ใช่แค่รอบๆนี้มาจากแต่ละที่เนี่ยนะครับ
มาจากในเมืองเบิร์นด้วยก็เนื่องจากว่าพอเราเปิดวัดเนี่ยผลดีประการหนึ่งก็คือมีสื่อท้องถิ่นเนี่ยนำไปออกข่าวพอออกข่าวปุ๊บเราก็มีบุคคลที่เขาสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับผม
ทราบจุดประสงค์ในการมาเปิดวัดของเราตรงนี้ก็เลยติดต่อขอมาปฏิบัติธรรมก็เป็นกลุ่มเป็นก้อน
อ๋อ ครับ
คือจัดมาตอนนี้เป็นปีที่2แล้วปีแรกก็
สาธุ
กลุ่มแรกนั้นก็ประมาณเกือบ30 คนนะ20กว่าคนด้วยกัน
ครับ โอ้ดีจังเลยครับ
ตอนนี้ก็มาเป็นคอร์สที่2ก็จะเป็นชุดที่มีความสนใจพิเศษที่อยากจะนั่งสมาธินานๆก็มีอยู่ประมาณ 10-12 ท่านด้วยกัน
ครับ
Schlägt grad am Öhi sie Hand. Vom Stall her kommt's Heidi ganz hurtig dazu, in höhen und genagelten Schuhen. Der Peter, er juchset vor Freude und vor Lust, das tut ihm
พระอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาทำหน้าที่พระธรรมทูตสายต่างประเทศแล้วก็มี อุบาสกอุบาสิกามีพระอาจารย์มีญาติโยมได้มาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยเราต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองที่ท่านเมตตา ส่งหมู่คณะมาให้เป็นแสงสว่างณดินแดนแห่งนี้ คล้ายๆว่าเหมือนนำความสว่างไสวมาสู่หัวใจ ของเหล่ากัลยาณมิตรที่รอคอยแสงสว่างแห่งธรรม พอเรามาเนี่ยเขาก็เกิดความตื่นตัว แล้วก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมมาดูแลเลี้ยงบำรุงเลี้ยงพระภิกษุ แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็ทำให้การงานของพุทธศาสนาวิชาธรรมกายขยายไปได้ ดีขึ้นไปตามลำดับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าต้องอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ให้ความช่วยเหลือตรงนี้อย่างมากทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมได้สละกันมาช่วยสร้างงานพระศาสนาวิชาธรรมกายนั้นนะ แม้แต่บาทเดียวก็เป็นความปลื้มใจ ที่ไม่รู้จะนับประมาณยังไงอานิสงส์แห่งบุญเนี่ยมากมายมหาศาลทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแล้วก็ฝากว่า ให้ญาติโยมนั้นนะตั้งใจดูแลบำรุงเลี้ยงพระภิกษุสามเณรแล้วก็ช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ขยายพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยไปให้ได้ในทั่วโลกเลยโดยเฉพาะในสวิตนี่ก็ขยายไปให้ได้ทุกเมืองทุกแห่งทุกหนโดยเฉพาะคนท้องถิ่นอยากให้เขามีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้าและดีขึ้นไปมีความสุขในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
สาธุครับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการพร้อมกับพาเรามาเก็บเกี่ยวอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายแล้วก็ความคืบหน้าในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในดินแดนประเทศสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้นะครับกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นพระอาจารย์พระครูภาวนาวิริยกิจปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูตสายต่างประเทศเจ้าวาดวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับฟังแล้วปลื้มกันไหมครับโหปลื้มลืมไม่ลงแน่นอนเลยท่านใดได้มีส่วนร่วมซื้อที่ดินซื้ออาคารสนับสนุนงานพระศาสนาที่นี่คงจะยิ้มไม่หุบเลยใช่ไหมครับใจคงขยายพองโตแน่นอนแต่ท่านใดแม้ไม่ได้มีส่วนร่วมก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ส่งใจส่งปัจจัยมาร่วมบุญกุศลกันได้นะครับเพราะว่างานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเป็นงานใหญ่มีอาจทำได้กระทำได้เพียงแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันเป็นทีมแล้วก็ต้องการพลังสนับสนุนอย่างมากไม่ว่าจะเป็นพลังกายพลังใจพลังทรัพย์พลังสติปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างเราจะได้มีโอกาสมาออกแบบชีวิตด้วยกันอย่าลืมนะครับว่าเราได้ทำเอาไว้ในพระพุทธศาสนาแต่บุญกุศลนั้นเกิดขึ้นที่เราทุกคนดังนั้นใกล้วัดไหนใกล้ศูนย์ใดไปทำบุญที่นั่นท่านใดปรารถนาจะมาวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์เรียนเชิญนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านนั้นต้องบอกครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้หรือมาหลายๆครั้งในชีวิตก็เรียนเชิญมาร่วมปฏิบัติธรรมได้รู้จักชาวท้องถิ่นแนะนำมาเข้าคลาสสมาธิได้นะครับพระอาจารย์และหมู่คณะยินดีต้อนรับทุกท่านติดต่อได้ที่ที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ DMC Variety วันนี้นะครับหากต้องการติดต่อรายการติดต่อกันทางอีเมลนะครับ dmc.variety@gmail.com วันนี้ผมพร้อมด้วยพระอาจารย์และหมู่คณะวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ